คิดถึงน้องเพียวคิดถึงน้องไก่กันไหมคะ การแข่งขันวอลเลย์บอล SV LEAGUE ในวันนี้ค่ะ aranmare กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนไม่สวยแห่งเมืองชุมพรค่ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเชียร์พรรคส้ม เอ้ย มาเชียร์ทีมสีส้มแหม ปิดคลิปกันไปหมดแล้วใช่ไหม ยายาไม่ใช่อย่างนั้น ทีมสีส้มค่ะ มาเชียร์ aranmare พบกับเอสเตโมริวัลเล่แหม ทีมนี้เคยเจอไปแล้วค่ะ จิ๊บจิ๊บสบายสบาย วันนั้นแข่งในบ้านค่ะ วันนี้ไปเยือน แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของ aranmare นะคะแล้วค่ะ อัจฉรพร คงยศและด้านหลังนั่นนั่นนั่นเบอร์ ยี่สิบเก้า ค่ะ วิมลรัตน์ธนพันธ์พันพัน และคนอื่นๆค่ะ หัวเสาอีกคนก็เป็นโยชิมุระค่ะ บีหลังก็เป็นวาคาซุเมะนะคะ และนี่ค่ะ ทางฝั่งของเอสเตโมก็เห็นมีผู้เล่นต่างชาติคนหนึ่งแหละ แบบโหดมากเลยนะคะ บัตเลอร์ แล้วก็มีทีมชาติญี่ปุ่นก่อนหน้านี้คนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือโอซานาอินะคะ ก็เป็นคนทำแต้มหลักๆนั่นแหละ เอาแต้มแรกเป็นของพี่เพียว อัจฉรพรคงยศค่ะ ทุบจากสามเมตรสวยอย่างแรงพี่เปเวอร์ แหมเรียกน้องเพียวดีกว่า เรียกน้องเพียวมาเป็นปีแล้วจะมาทำเรียกพี่เพียวพี่เพียวได้เพื่ออู้อารมาได้คือนำสองศูนย์นะ เอาเอสโมผลักใส่บล็อก เอาบุกใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตะปบไว้ค่ะพี่เพียวเกี่ยวติดแล้วค่ะ แต่เอามาเล่นไม่ได้ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสอง เอาวาคาซุเมะยอด โดนบุกกลับแล้ว โดนแล้ว ยังติดบล็อกอยู่ ตอนนี้หน้าบล็อกก็มีใครแล้วนั่นน่ะซินดี้นะคะ เอาแป๊บเดียวเขาขึ้นนำแล้วค่ะ เอาบอลแรกไม่เข้าอีกวาคาซุเมะตี โอ้น้องเมย์รับได้นะคะ น้องเมย์ผู้เล่นต่างชาติอีกคนนึง แล้วก็สวนกลับ อืมไปห้าสองแล้วค่ะ aranmare ยังไม่ได้แต้มเพิ่มเลย วาคาซุเมะผลักใส่บล็อกก็ยังไม่ได้พี่เพียวขอ พี่เพียวขอ พี่เพียวขอแล้วพี่เพียวก็ตีติดเน็ตไปค่ะ ไปหกสองแล้วเนี่ย เอ้าเสิร์ฟ สี่ต่อเจ็ด พี่เพียวทำแต้มไปแล้วสองแต้ม เอาบัตเลอร์แหมเอ้ยไม่ผลักได้บล็อกแล้วตีพนัน เอาเธออย่าใจบัตเลอร์นะนานหยอดมาพอแค่นได้หน่อยสามเมตรของโยชิมุระแหมโด่งเหลือเกิน น้องเมทุบมาหืมไปแปดต่อห้าแล้ว ไม่ผักอีแรงไรแล้วนี่ เอาพี่เพียว ยังไม่ผ่านบล็อกเอาบุกไม้พี่เพียวตีไปหลังค่ะ โอ้แล้วเขาสวนกลับแบบจังหวะที่เผลอนะทีนี้ต้องสกัดกั้นไว้ให้ดี อ้าวบล็อกไว้ค่ะยังไม่ผ่านน้องไก่มาช่วยบล็อกแล้ว อ้าว โยนให้พี่เพียว อ๋อเรียกน้องเพียวจะบอกว่าเรียกน้องเพียวน้องเพียวแล้ววาคาสุเมะบอกว่าทัชค่ะไล่มาเป็นหกต่อเจ็ดแป๊บเดียวไปสิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วเอาเราก็ตัดข้ามข้ามมาให้ดูนะคะ แต่ตัดทุกแต้มเหนื่อย นานาเซเซตโยชิมุระตีลงไป เอา สิบสามต่อเจ็ดอ่าพี่เพียวรับบอลแรกสวยแต้มนี้เอาก็น้องไก่ตีหนักแล้วทุบอีกสักทีแล้วแล้วแล้ว ห้าห้ากรรมการว่าเผื่อจะให้ออกหรือไม่ให้ออกสุดท้ายได้แต้มนี้นะคะเป็นแปดต่อสิบสาม วิมลรัตนพันธ์เสิร์ฟไป เอาเสิร์ฟดีอยู่แล้วแล้วเขาก็แหมอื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 มสุดท้ายแหมจะได้ค่ะ ไปสิบสี่ต่อแปด อ่ะ เอาไหม โยชิมุระบุกไปใหม่ เป็นแต้มค่ะเกี่ยวติดแล้วเล่นต่อไม่ได้เก้าต่อสิบสี่นานาเซเสิร์ฟแม่ เอาเซตบอลเร็วนานาเซรับขึ้นมา เซตให้วาคาสุเมะ สโมมีความเหนียวและสวนกลับอ้าวพี่เพียวรองไว้แล้วก็หยอดกลับไปค่ะ แม่ตีไม่ได้นะคะบอลมันต่ำไปนิดนึงนะ อืม ก็ได้แต้มค่ะสิบต่อสิบสี่เริ่มไล่มาแล้วค่ะเหลือสี่แต้มเอาบอลเร็วมาอีกแล้วค่ะโจมตีด้วยบอลเร็วเก่งนะทีมนี้นี่ เอา บอลเร็วของซินดี้ไม่หนักพอไม่แรงพอโอซานาอิตีมาติดบล็อกของวาคาสุเมะสิบเอ็ดสิบห้าค่ะพี่เพียวดูชัดๆสิใช่พี่เพียวเปล่าอัชรพรคงยศหรือเปล่าใช่แล้วค่ะ สิบสองต่อสิบเจ็ด โอ้แล้วซินดี้เสิร์ฟดีโอซานาอิตีมาแม่ทะลุบล็อกลงไปค่ะไปสิบแปด เอาสิบสามสิบแปด บัตเลอร์เคาะมา เอ้า ลิฟยังเกี่ยวไว้ติด แหม เสื้อของ aranmare นี่ สีเสื้อของลิฟกับผู้เล่นนี่มันน้ำเงินกับส้มก็จริงนะ แต่มันเป็นน้ำเงินกับส้มที่มันมองยากเหลือเกินน่ะ เอ้าวาคาซุเมะตี อ่ะ สิบสี่ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ เอาจำเสิร์ฟวาคาซุเมะ เสิร์ฟมา เอาบอลมุดดี โอซานาอิยอด อ่า อย่างนี้ จ่ายสามเมตรไป ทัชค่ะ ทัช สิบห้า สิบแปด เอาละ เหลือสามแต้ม อืม บัตเลอร์ โถเอ้ย ทุบหนักดักไม่ทัน สิบเก้า สิบห้า เสิร์ฟมาแล้ว อ่า แหมเขาจ่ายสามเมตรบ่อยนะคะ วาคาซุเมะชี้ว่าลงค่ะ สิบหก สิบหก สิบเก้า โอ้ น้องเมย์ขึ้นตี ไปยี่คนใหม่ลงมาแทนค่ะ นานาเซะให้กับโยชิมุระยอดอ่ะได้แต้มค่ะ ยี่สิบสาม สิบแปด โอ้ อ้าว อ้าว บอลแรกไม่ดีซะแล้ว มาเอดะค่ะ ตี ทัชเอาท์ ไล่มาเป็น สิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็ไปเสิร์ฟ เอารับล้นไปนิดนึง เอาเก็บได้ แล้วกรรมการเป่าแล้วค่ะว่าฟาวล์ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ไมดะเสิร์ฟต่อ อันเดอร์ตั้ง โมเซาตี เซฟบล็อกได้ แล้วก็บุกไหม ก็ยังไม่ผ่าน เอาเธอตั้งบล็อกดีๆเลย บล็อกไว้ แม่กระแทกบล็อกออกไปนะคะ ขึ้น set point ค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ เอาเซตวาคาซุเมะตีค่ะ ทะลุบล็อกเหมือนกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ aranmare เสิร์ฟไป แล้วเสิร์ฟ ace ค่ะ นี่นี่นี่ เป็นเบอร์สิบนะคะ ที่ลงมาเสิร์ฟบ่อยๆ อ้าว แล้วก็พลิกเน็ตลงไปเป็นอีกแต้มนึงค่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอาเสิร์ฟไป เอาบอลแรกไม่ค่อยดีนัก อ้าว แล้วก็เป็นบล็อกได้ค่ะ นั่น ยี่สิบสี่ เท่ากันค่ะ อืม อภินิหารมีจริง แหมน้องเขาเล่นเต็มที่เราไปบอกอภินิหารไม่ดีไม่ดี เอ้าตะปบไว้จีโถขึ้น set point ค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ เอตโมเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาเซ่เอารับขึ้นมาสวยๆ เซตสวยๆ วาคาซุเมะตี เอตโมยังรับได้ โอซานาอิสวน เอาลิฟยังร้องไว้ได้ เซตต่อให้วาคาซุเมะ เอาละ ยี่สิบห้า เท่ากันค่ะ สนุกแล้วค่ะ สนุกแล้วรอบนึง ยี่สิบหก ยี่สิบห้า เอาเก็บบอลได้แล้วก็สวนกลับเลย ยี่สิบหก เท่ากัน เอาเสิร์ฟไป โดนทุบ set point ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก บัตเลอร์เสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีแล้ว under ตั้งให้มาเอดา เอายังเอาเกี่ยวไม่ได้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด เท่ากันแหมร่อนร่อนน้องไก่เสิร์ฟ ace สินะไก่อ้าวแต่ก็เสิร์ฟดีค่ะไม่ ace ก็ดี น้องเมย์บ้างเอาอะไรมาได้รับได้ แล้วแล้วมาเอดาทุบ อ้าว กรรมการบอกไม่ touch ค่ะ ขึ้นออกสองรอบติดเลยเธอแม่ ก็เป็นอันว่าเซตแรก aranmare แพ้เอสโตโมไปค่ะ น่าเสียดายจริงๆ พี่เพียวมาแล้ว อ่ะแต้มแรกเป็นของ aranmare ค่ะ เสิร์ฟไปแล้วก็เสิร์ฟออกไปหนึ่งเท่ากัน เอาให้พี่เพียวค่ะ ทุบหนักมากลงไปแล้ว อ่า มีภาพช้าหรือเปล่าเอาภาพช้าให้ดู เอาสองเท่ากัน พี่เพียวรับบอลแรกขึ้นมา น้องไก่แม่เซต เข้ามือไม่เข้ามือ เอาแล้วเอสโมบุกออกไปค่ะ aranmare ขึ้นนำสามสอง วาคาสุเมะเสิร์ฟไป อืมโอซานาอิยังไม่ผ่านบล็อกน้องไก่จับบล็อกไว้ดีให้แม่นมั่นนั่นหยอดหลังบล็อกแล้วน้องเพียวเซตให้วาคาสุเมะตีจากสามเมตรลงไปค่ะขึ้นนำไปสี่สอง แหมวันนี้ สนุกจริงๆ เอาเขาเซตแล้วโอซานาอิอีกครั้งหนึ่งยังรับขึ้นมาได้และ และออกหรือลงอ่ะออกค่ะออกไปนิดนึง aranmare ยังนำอยู่หกต่อสี่นะคะนำอยู่สองแต้ม เอาอือยังรับมาได้ค่ะแต่ว่าแหม่กระชอกไปไกลเลย ห้าต่อหกเริ่มเบียดมาแล้ว เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอ้าวตอนนี้โยชิมุระหัวเสาเบอร์ยี่สิบห้าไม่อยู่นะคะ ใช้น้องคนนี้ที่เพิ่งเข้าทีมมาค่ะเล่นดีเหมือนกัน แต่ยังยังจำชื่อน้องไม่ได้ อ้าววาคาซุเมะทำแต้มขยับไปเป็นเจ็ดต่อหกแหม่แป๊บเดียวค่ะแปดต่อหกซะแล้ว aranmare หยุดอยู่ที่หกแต้มแล้วตาและเป็นเจ็ดต่อแปด อ่า ตอนนี้เก้าต่อเจ็ดค่ะเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดี น้องเพียว under ให้วาคาซุเมะ เอาดูซิเขาก็บรรจงเหมือนกันค่ะแหม่ touch เอาออกไปไปสิบต่อเจ็ด เอาเมย์เสิร์ฟมา เซตสามเมตรให้พี่เพียวน้องเมย์รับได้ สวนกลับยังไม่ผ่านบล็อก เอสโมสวนกลับอีกทีนึงเอายอดมารองทัน แล้วกรรมการเป่าแล้วค่ะว่าอืมให้แต้มเอสโมไปสิบสองต่อเจ็ดแล้ว ซินดี้ เขาก็ บล็อกทันไงเอาพี่เพียวเก็บได้ ตีไปยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ สามเมตรของเพียวเพียวยังรับขึ้นมาได้ โอซานาอิทุบยังไม่ผ่านบล็อก บอลเร็วทุบหนักมากไปสิบสามแล้วค่ะ นั่น สิบสี่ต่อแปดแล้วเอาบอลแรกไม่เข้าอีก พี่เพียว โดนบุกครับ อืมแล้วกันแล้วกันโดนบุกอีกแล้วบล็อกไว้อ้าวแล้วก็บล็อกได้ค่ะบล็อกลงไปเก้าต่อสิบสี่เป็นอัจฉราพร คงยศนะคะวันนี้ ทำเกมบล็อกได้ดี อืม มีให้ดูเยอะๆเราก็จะให้ดูเยอะๆ เอาโดนบุกมาอีกแล้วค่ะ หนักเหลือเกินไปสิบห้าต่อเก้า เอาเสิร์ฟจี้เพียวๆมากๆเลยกลับมาเมืองไทยนี่น้องเพียวไม่เหลือกระตุ้งกระตังอะค่ะโดนจี้ จี้เหลือเกินไปสิบหกต่อเก้าแล้วค่ะนั่นเห็นไหมไม่เสิร์ฟที่ใครเลยนั่น อ่ะนั่นไงจี้มาสิทำแต้มได้นะตอนนี้ดูเหมือนว่าอืมจะเป็นคนที่รับบอลแรกแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเลยค่ะอืม ไม่ทุบมารับขึ้นมาได้แล้วแต่ว่าแหมทำไงได้ล่ะ ได้แค่รับ อ้าวพี่เพียวเปิดบอลแรกมา อ้าวมาโอะค่ะมาแล้วค่ะน้องมาโอะ แล้วก็เอามาเอดะมาแทนอัจฉราพร คงยศค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนแผนหน้าสามนะคะเปลี่ยนบีหลังด้วยเปลี่ยนมือเซตด้วยแล้วก็มีหัวเสามาด้วย อืม มาเอดะ อ้าวตีเปิดได้แต้มค่ะแต้มมันขาดเยอะมากเลยอะค่ะสิบเอ็ดยี่สิบไมดะเสิร์ฟไป บัตเลอร์หยอดมาหลังบล็อก เอาเซตใหม่ไมดะตีทะลุค่ะทะลุบัตเลอร์เอาไม่อยู่สิบสองยี่สิบเซตอีกครั้งหนึ่งน้องเมย์ฟาดมาเอาบัตเลอร์ตั้งเซตใหม่ เมย์ตีมุมตรงลงไป ยี่สิบเอ็ดแล้ว สิบสามยี่สิบเอ็ดเอาไก่เสิร์ฟนะ น้องเมตีแหม ตัวเขาใหญ่ๆสูงๆนะคะทีมนี้ aranmare จะค่อนข้างตัวเล็กกว่าเยอะ อ้าวมาโอชี้ว่าลงแต่ว่าไลจัสบอกว่าออกค่ะขึ้น set point แล้วค่ะยี่สิบสี่ต่อสิบสี่ อืมแต้มแต้มน่ารักน่าชังมากเอา หยอดไปหลังบล็อกค่ะนัดสึหยอดลงไป สิบห้ายี่สิบสี่ อ่ะ ยังไง สามเมตรของเม นานาเซงัดขึ้นมาอ๋อไม่ใช่นานาเซแหมมาโอะค่ะมาโอะ อืมจบแล้วค่ะยี่สิบห้าสิบห้าเดี๋ยวค่ะ นานาเซเสิร์ฟ บอลเร็วมาแล้วลงไปแล้ว หนึ่งต่อสอง เสิร์ฟมาแล้ว ตีไปโอ้เป็นแต้มค่ะรับกระชอกออกไปน้องเขาก็ตีหนักดีนะคะ เอา บอลแรกของพี่เพียวพี่เพียวขอโทษเพื่อนๆค่ะ เป็นเสิร์ฟเอสไปเลยนะคะพี่เพียวขอแก้ตัวหน่อยอ่า น่ะน้องบอกว่าไม่ให้ไม่ให้ ไปหกต่อสามแล้วค่ะ บอลเร็วของน้องไก่ก็ยังไม่ได้ค่ะเอาเซตโค้งหลังมาให้พี่เพียว เอาบุกไปมาอีกทีนึง ไม่ทัดค่ะออกแหมวันนี้ผิดพลาดกันไปเยอะ เอาเซตใหม่อัชรพร เมรับขึ้นมาได้โอสนาอิสวนกลับ อ้าวเพียวก็ต้องเขี่ยไปแล้วค่ะทำอะไรไม่ได้ เอาโดนบุกมานานาเซตั้ง ลิฟจ่ายวาคาซุเมะ อืมออกออกไหมอะออกอีกแล้วค่ะเก้าต่อสามแล้วเพิ่งจะมีสามแต้มเอง เอาตอนนี้อัชรพรไม่อยู่แล้วค่ะ ไม่เห็นแล้วนะจะได้ลงมาอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ น้องไก่เสิร์ฟไป คือถ้าอยู่อาจจะเป็นเป้าต่อการ เสิร์ฟจี้มากค่ะ แล้วถ้าบอลแรกไม่เข้าก็อาจจะมีปัญหาอันนี้เดานะคะเดาหรือไม่ก็อาจจะเซฟน้องเพียวไว้ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้มาเชียร์อีกวันนึงแหละอ้าวน้องไก่รับขึ้นมาแบบกลับหลังหันเลยทีเดียววาคาซุเมะตีลงไปค่ะ หกต่อเก้าน้องไก่เสิร์ฟ โอ้สวนมา ไปสิบต่อหกแล้ว เฮ้ยอย่ายับนักแรงแต่ เชียร์มายี่สิบเจ็ดแมตช์แล้วค่ะ อ่ะเสิร์ฟเสียไป แปดต่อสิบสอง ไล่ให้ทันเร็ว ไม้ดะเสิร์ฟมา เอาเซตบัตเล่หยอดยังอยู่ยังอยู่ วาคาสุเมะหยอดกลับ เอตโมะให้สามเมตรนั่นยังไม่ผ่านบล็อก ยังติดบล็อกอยู่เอาละได้ตั้งบอลแล้วนานนานาเซตีเลย รอโอกาสนี้มาตั้งนานแล้วแม่น้องเมย์เคาะลงไปสบายๆเลย สิบสามต่อแปด เอ้าบอลแรกไม่ค่อยดีนักค่ะแล้วนัตสึลงมาก็ทำแต้มได้เลย เก้าต่อสิบสามนัตสึเสิร์ฟ ตุมีตีมาแหมก็ลงไปง่ายได้อะ ตอนนี้ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะเพราะว่า มีปัญหานิดหน่อย อืม <laughs> คือเราพยายามจะกรอย้อนกลับไปอะค่ะทีนี้มันมันขึ้นแบบนี้อะมันขึ้นแบบนี้เราก็ไม่รู้ทำพลือ อ่ะดูกันไปแก้ขัดไปแล้วกันนะคะวาคาซุเมะค่ะตีลงไป สิบเอ็ด สิบเจ็ด ปกติก็ภาพไม่ค่อยชัดอยู่แล้วตอนนี้ไม่ชัดไปใหญ่เลย เอาสิบเก้า สิบเอ็ดแล้วค่ะโอ้ยแต้มแบบว่า กุมขมับเลยทีเดียวน้องไก่แทบจะไม่ได้ตีเลยนะวันนี้นะ ไม่เห็นเซตให้เลยนะ น้องไก่ไปเสิร์ฟค่ะ อ่าแล้วเสิร์ฟออกไปยี่สิบ สิบสอง อ่ะ under ไมดะตีไปเอ้า ยังไม่ผ่านบล็อกเอาบุกไหมวาคาซุเมะตี ผลักมา เอา วาคาซุเมะอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อ่านานาเซเซตบอลเร็วให้นัตสึตี ลงไปสิบสาม วาคาซุเมะเซิร์ฟค่ะ นี่ถ้าไม่ได้เชียร์ทุกแมตช์นี่เงาอย่างนี้จะจำไม่ได้เลยใครเป็นใครยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ อืม นัตสึโหนโหนตีนิดนึงตียังไม่ได้แต้มโดนเคาะกลับมา เอานานาเซะให้วาคาซุเมะหยอดเอาไล่มาเป็นสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด บัตเลอร์ เซิร์ฟ เอาเซต นัตสึตี อืม บุกไหม อ้าวแล้วก็ตีลงไปค่ะ